ตรงข้างหลังนี้จะเป็นไฮไลท์ของที่นี่ตอนนี้เลยนะคะ จะเป็นทุ่งดอกกุหลาบสีขาวนะ แล้วก็มีเห็นวิวทะเลด้วยสวยมาก ใครมานี่ถ่ายรูปต้องมาถ่ายมุมนี้เลยนะคะ ที่ร้าน Papa Beach เขาจะมี ให้สั่งหนึ่งคนต่อหนึ่งออเดอร์นะคะ แล้วก็ สามารถเข้ามาถ่ายรูปแบบสวยๆแบบนี้ได้เลย สวยมากนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวที่ Papa Beach นะคะ ที่นี่ก็จะเป็นร้านอาหารที่สวยมาก แล้วก็มีวิวติดทะเลนะ อาหารน่าทานแล้วก็อร่อยด้วย เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยดีกว่านะ เข้ามาชมวิดีโอก็กดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยนะ ชอบร้านอาหารแบบวิว ติดทะเลเห็นวิวทะเลก็ที่ Papa Beach นี่ห้ามพลาดเลยค่ะ วิวสวยมาก ที่ร้าน Papa Beach นี้จะมีมุมแบบสวยๆให้ถ่ายรูปเยอะเลยนะคะ แล้วก็จะมีพวก พอประกอบนะคะ ถ่ายรูปสวยมากเลย ตรงนี้มุมห้ามพลาดนะคะ มาถ่ายรูปแบบ Papa Beach เนี่ย สวยมากเลยค่ะ ลงไปดูด้านล่างกันนะ ตรงนี้ก็มีชายหาดส่วนตัวด้วย สวยมาก ในการมาเที่ยวมาถ่ายรูปแบบ รังนกอย่างนี้นะ แล้วก็มีวิวทะเลด้วยสวยมากค่ะ ข้างหลังวิวสวยมากเลยนะคะ เห็น วิวของ เมืองพัทยาด้วยค่ะ วันที่เรามาวันนี้จะเป็นวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะคะ ก็จะคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ มาถ่ายรูปแบบ ไม่ติดใครเลย วิวสวยมาก แล้วก็ มุมตอนนี้แบบเป็นแต่งโทน สีขาวนะคะ เป็นทุ่งดอกกุหลาบสีขาว